إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ชีวิตที่เราผ่านมา ถ้าใครสังเกตก็จะพบว่า เราก็จะมีทุกข์มีสุข มีสมหวังมีผิดหวัง ปะปนคละเคล้ากันไป เราอาจจะมองว่าคนอื่นเขา มีดีกว่าเรา บางคนอาจจะหน้าตาดีกว่าเราบางคนอาจจะฐานะดีกว่าเรา หรือบางคนอาจจะมี ญาติพี่น้องมากกว่าเรา หรือบางทีมีเงินมีทองมีสุขภาพดีกว่าเรา เราก็อาจจะนึกน้อยเนื้อต่ำใจ ในบุญวาสนาที่เรามี เวลาเราคิด เรามองเราพิจารณา โดยที่เราไม่ได้เรียนรู้หลักการมันก็อาจจะทำให้เราเศร้าหมอง เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ และอาจจะมีคำถามในใจลึกๆที่ไม่กล้าถามว่าทำไมอัลลอฮฺตะอาลาถึง ให้เราอยู่ในสภาพนี้ให้คนอื่นอยู่ในสภาพที่ดีกว่าเรา ผมเชื่อนะครับว่าคนที่ได้เรียนรู้ไม่มากพอ หรือไม่เข้าใจศาสนาอย่างถูกต้องเนี่ยมันจะมี มุมเล็กๆในจิตใจในสมองที่มักจะคิดอยู่เสมอ จะมีคำถามอยู่เสมอแต่ก็ไม่กล้าที่จะถามออกมาตรงๆอาจจะเป็นการถาม ทำไมนะทำไมฉันถึงสุขภาพมันเป็นอย่างนี้ ทำไมฉันต้องจนอย่างนี้ทำไมฉันต้องด้อยโอกาสอย่างนี้เอ๊ะทำไม พี่น้องครับ ถ้าท่านได้เรียนรู้พระนามและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ตะอาลา อย่างถูกต้อง อย่างครบถ้วน อย่างเข้าใจ คำถามเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในจิตใจท่านโดยเด็ดขาด เพราะนั้นหลายเรื่องในชีวิตเราที่เกิดเป็นปัญหาขึ้นมา จริงๆแล้วมันมีคำตอบ มีคำเฉลย มีการแจกแจงไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ ด้วยการเรียนรู้และเข้าใจพระนามและคุณลักษณะของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าลืมนะครับ บางทีชีวิตคนคนเดียวเนี่ยมันวิบัติมันล่มจม มันเสียหายก็เพราะด้วยวิธีคิดที่มันผิด ด้วยความคิดหรือความเข้าใจที่มันเคลื่อนไปจากความถูกต้อง เวลาไปปฏิบัติหรือไปอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันก็จะมีวิธีดำเนินชีวิตที่ผิดแผกแตกต่างออกไปจากคนที่ เขาคิดถูกเขาเข้าใจถูก พี่น้องทราบไหมว่า คนที่ไปลักขโมยเขาเนี่ย ถ้าว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ศาสนากำหนดอยู่ในเกณฑ์ที่ศาสนา วางกรอบไว้แล้วเนี่ย คนที่ลักมีโทษแรงมากถึงก็ถูกตัดมือ ถ้ามูลค่าของสิ่งที่เราลักขโมยเขาเนี่ยเทียบได้ดังเศษ1/4ของดีนาร์ หลายท่านอาจจะตั้งคำถามแล้วมันเท่าไหร่ โดยสรุปแล้วก็ประมาณสัก 2,000 ต้นๆ ประมาณ 2,000 เศษๆนะ 2,500 2,400 บาท จริงๆถ้าคิดละเอียดก็ 2,408 บาทต้องว่าอย่างนั้น ถ้าเขาเก็บดี เก็บไม่ใช่รุ่มร่ามมาไปทิ้งเกลื่อนแล้วก็ของหายอย่างนี้มาโทษใครไม่ได้ ก็โดยสรุปแล้วโทษแรง บางทีเรามองผิวเผินแล้วก็มองว่าการลักขโมยไม่น่าจะไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องอีมาน ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเข้าใจอัลลอฮ์ไม่เข้าใจอัลลอฮ์จริงๆแล้วมันเกี่ยวหมดแหละ พี่น้องรู้ไหมว่าคนที่เขาเข้าใจเขาจะรู้ว่าริสกีอัลลอฮ์เป็นผู้แบ่ง ริสกีใครแบ่ง เราเน่ะเป็นผู้หาก็จริงแต่อัลลอฮ์เป็นผู้แบ่งอัลลอฮ์เป็นผู้ประทาน เพราะนั้นอัลลอฮ์จะให้ใครมากใครน้อย ก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์พระองค์เป็นเจ้า ไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์ให้คนที่มากแล้วมันจะอาธรรมไม่ใช่ เพราะอัลลอฮ์อาจจะชดเชยให้ท่านในแง่มุมอื่น บางคนที่อาจจะมีมากมาย ก็ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์จะรัก ด้วยเหตุผล ที่เขามีอะไรปัจจัยทางดุนยาเยอะแยะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็จะเข้าใจ ว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะไป แย่งชิงหรือไปคดโกงหรือไปลักขโมยใคร เพราะนั่น ถ้าว่ามันจะเป็นริสกีของเราเราก็คงต้องได้มาอย่างถูกวิธีแล้วแหละ แต่ถ้ามันยังไม่ได้แสดงว่า ส่วนนั้นไม่ใช่ของเรา อัลลอฮ์ไม่ได้แบ่งให้เราตามนั้นแต่ถ้าเราไปลักเราเอามากินได้ไหมได้ เราเอามาใช้ได้ไหมได้แต่ให้รู้ไว้ว่านั่นคือความผิด แล้วก็เป็นบาปที่จะติดตัวเราไป เข้าใจพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์แบ่งให้ขยันขวนขวายแสวงหา สุดท้ายแล้วมันได้เท่าไหร่ก็ เท่านั้น อัลลอฮ์ประสงค์จะให้เราได้เท่านั้น ถามว่าทำไมเหรอ ทุกอย่างถ้าเราเข้าใจลึกซึ้งเนี่ย เราก็จะรู้ว่ามันเป็นบททดสอบทั้งนั้น คนที่เขามีเยอะเขาก็โดนสอบเยอะไง ไอ้คนที่ไม่มีอย่างน้อยก็ปลอดภัยไปซีกหนึ่งคือเรื่องของการใช้เงินใช้ทอง อาจจะต้องไประวังเรื่องอื่น ถ้ามองในแง่นี้เนี่ยให้เราโชคดีกว่าเขาด้วยซ้ำไป แปลว่ามองในแง่ที่ว่าเราจะต้องไปถูกสอบสวนในอาคิเราะห์เนี่ย ไปคนมีเยอะถ้าใช้ไม่ถูกที่ใช้ไม่ถูกทางมันก็กลายเป็นบาป จะไปบอกว่าดีได้ไงเป็นบาปอีก ดังนั้นคนที่จนอัลเลาะห์ก็สอบ แล้วไงต่อรวยอัลเลาะห์ก็สอบ แล้วก็ผมจะเลือกได้ไหมไม่ได้ ข้อสอบอัลเลาะห์เป็นผู้ออก และเป็นผู้ให้ คนแบบนี้อัลเลาะห์จะสอบแบบไหน อัลเลาะห์ก็ให้ข้อสอบไป เหลืออย่างเดียวว่าเรามีหน้าที่คือต้องทำข้อสอบให้ผ่านให้ได้ ไม่ใช่หน้าที่เราจะไปต่อรองกับอัลเลาะห์จะไปเปลี่ยนข้อสอบ ไม่มีหน้าที่อันนี้เราเลือกไม่ได้ คนหนึ่งอัลเลาะห์ให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงดีไม่ไอสัก80 90ยังไม่ไอสักแค่หนึ่งพี่น้องอย่าไปคิดว่าโอ้ย คนนี้มีบุญ พี่น้องครับถ้า อายุเยอะแต่ทำอะไรผิดมันบาปเยอะไหมล่ะ เพราะนั้นนบีถึงบอกว่า ไอ้คนอายุยืนที่ดีมีไอ้คนที่อายุยืนที่ร้ายก็มี ไอ้ประเภทมันตอละ วะฮะซุนะอามัลุ คอยรุนนัส คนที่นับว่าดีได้ก็ต้องอะไรอายุยืน แล้วยังต้องมีผลงานที่ดี ทีนี้คนที่แย่ที่สุดล่ะ ชัรรุนนัสมันตอละอุมรุฮุ วะซาอามัลุ คนที่อายุยืนแต่แข็งแรงแข็งแรงมาก แต่ทำผิดหลักการศาสนา ปัญหาคือยิ่งเยอะยิ่งยาวยิ่งบาปเยอะไหมนบีบอกว่า อย่าไปคาดหวัง อยากตายไปง่ายๆ เพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราเป็นคนทำดีเนี่ยมันก็อย่างไร ฟัซดาดะฮัสนะฟัซดาดะฮัสนะตุไอความดีมันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีก ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังเป็นคนไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปหวังว่าอยากตาย อ้าวสอนอย่างนี้มันไม่ค้านกับไอ้ที่สอนตอนแรกเลย ไม่นบีให้ความหวังว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะกลับ มาดีได้ก่อนตาย นี่คือคำสอน พอย้อนกลับมาถึงซิฟัตของอัลลอฮ์พระนามของพระองค์พี่น้องครับ มนุษย์อันว่ามนุษย์เนี่ยหนึ่งเรามาอยู่ในโลกดุนยา ทุกอย่างเป็นบททดสอบสำหรับเรา เพราะนั้นคนที่สอบเยอะก็ไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์เกลียด ไม่ยุริดิลลาห์บิฮิค็อยรัน ยุอัจจิลฮุบิลอุกูบะฟิดดุนยา เราโดนเยอะ โดนนู่นเดี๋ยวเป็นนี่เดี๋ยวเป็นนั่น ก็ไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์เกลียด ถ้าเรามองอย่าง เข้าใจแล้วนั่นแปลว่าอัลลอฮ์รัก อัลลอฮ์ประสงค์ดีกับเราถามทำไม เพราะว่าการลงโทษในดุนยากับลงโทษอาคิเราะห์มันต่างกันเยอะ อาคิเราะห์นี่มันเหลือขนานับ เพราะฉะนั้นโทษบาปที่เรายังคงค้างอยู่เนี่ยอัลลอฮ์รีบลงโทษแต่เนิ่นๆในดุนยาพอตายไปใสสะอาดเหมือนผ้าขาวไอ้บาปโทษมันก็หมดไป นั่นถ้ามองในมุมนี้ยิ่งเป็นความดีสำหรับเรานบีบอกว่าอินนะอิซอมันญะซามาอิซอมินบะละ รางวัลจะเยอะไม่เยอะให้ดูว่าโดนสอบเยอะไม่เยอะ อินนะอิซอมันญะซามาอิซอมิลบะละ แปลว่าใครที่โดนสอบเยอะแล้วเขาสอบผ่านรับประกันได้เลยว่ารางวัลของเขาก็จะยิ่งใหญ่จะมหาศาล แล้วคนที่จะโดนน่ะมันมีใครบ้างนบีบอกว่าอัชัดดุนนัสบะลาอันอัลอัมบิยะ วัลมุรสลีนคนที่จะโดนบะลอโดนทดสอบมากที่สุดโน่นนบีโน่น รอซูลโน่น ซุมมัลอัมซัลฟัลอัมซัล ต่อมาก็คือคนที่ทำตัวได้ใกล้เคียง หรือ เหมือนนบีได้มากที่สุดก็จะโดน บททดสอบ ลดหลั่นกันลงไป เพราะนั้นวันนี้ ความสุขในดุนยาเป็นไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์รักหรือไม่รัก ความเจ็บป่วยได้ ทุกข์ตกยากอะไรในดุนยาก็ไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์จะเกลียด หรือไม่เกลียด แต่ทั้งหมดเหล่านั้น มันเป็นข้อสอบที่อัลลอฮ์เลือกจะหยิบยื่นให้ บ่าวของพระองค์แต่ละคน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  ซึ่งไม่เหมือนกัน นั้นวันนี้ เราอยู่ในห้องสอบ ข้อสอบลอกกันไม่ได้ด้วย เพราะมันเป็นคนละบทกัน ปัจจุบันนี้เด็กมันเข้าห้องสอบบางทีมันแอบ เขาสมัยใหม่เขาเรียกฝิ่นเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกฝิ่นสมัยใหม่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ คงจะเทียบเหมือนกับว่าต้องซ่อนต้องแอบอะไรทำนองนี้หรือเปล่า ปัจจุบันนี้ก็คือโกงข้อสอบทำไมไอ้นี่โยนให้ไอ้นั่นไอ้นั่นโยนให้ไอ้นี่เพราะมันเป็น format เดียวกันมันเป็นอะไร นสักเดียวกันเพราะมันเป็นรูปแบบเดียวกันมันก็เลยต้องคำตอบมันก็เหมือนกันแต่ของใครของมันสำหรับเราแล้วของใครของมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปลอกใครก็ไม่ได้ของเราก็คือของเราเราก็ต้องสอบของเราให้ผ่าน หน้าตาเราสู้เขาไม่ได้บททดสอบหน้าตาเราหล่อเหลากว่าใครเสียงไพเราะกว่าใครบททดสอบ เราจะเอาใช้ให้ถูกวิธีไหมจะใช้จะลากมันมาอยู่ในกรอบของหลักการได้ไหม แปลว่า จะสวยจะหล่อจะงามจะร่ำจะรวยจะยากจะจนจับมันมาลง กรอบของคำว่าชะรีอะห์ให้ได้ และถ้ารักษาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนาทีสุดท้าย ท่านสอบผ่าน แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามที่ท่านพลาดก็อย่าสิ้นหวัง มีหะดีษกุดซีพี่น้องครับนบีบอกหะดีษซอฮีฮ์จะบันทึกของอิหม่ามบุคอรี บอกว่า อาซนะบะอับดีซัมบัน บ่าวของฉันทำบาป ฟะอาลิมะอันนะฮูละฮูร็อบบัน ยัฆฟิรุละ แต่เขาในเวลาเดียวกันที่เขาทำบาปเนี่ยเขารู้ดี เขาไม่ปฏิเสธเขาเชื่อมั่น ว่าเขามีพระผู้เป็นเจ้าที่จะให้อภัยแก่โทษอภัยโทษแก่เขาได้ แล้วไงต่อฟะยัสตัฆฟิรุเขาก็ขออภัยโทษ ฟะฆอฟะรัลลอฮุละ ทุกครั้งที่บ่าวขออภัยโทษอัลลอฮ์ก็ให้อภัยโทษทุกครั้ง ไม่ช้าไม่นาน ทำผิดอีกแล้ว จนกระทั่งอัลลอฮ์บอกบ่าวของฉันทำผิดอีกแล้ว แต่ยังดีนะ ที่มันรู้มันมีพระเจ้าที่อภัยให้มันได้ แล้วมันก็มาขออภัยโทษ พระองค์ก็เลยให้อภัยโทษกับเขา3 วัน 4 วันหลังจากนั้นมันไปทำบาปอีกแล้ว มันไปทำบาปอีกแล้ว อัลลอฮ์ก็บอกว่าบ่าวฉันทำบาปอีกแล้ว แต่ยังดีนะมันรู้ว่ามันมีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีพระเจ้าที่จะให้อภัยโทษกับมันได้แล้วมันทำไงมันก็ กลับมาง้ออีกมาขออภัยโทษ จนสุดท้ายในหะดีษ ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จนกระทั่งอัลลอฮ์ตรัสออกมาว่า อยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่มีข้อแม้ว่าต้องขออภัยโทษ นี่คือกำลังใจไหม เพราะนั้นเราไม่ท้อ มนุษย์ผิดได้ทุกวันผิดได้ทุกเมื่อผิดได้ทุกเวลา จนกระทั่งนบีพูดเลยบอกว่าถ้าพวกเองเนี่ยนะ ไม่ทำบาปกันเลยเนี่ย เราลัมทุสนิบูละซะฮะบัลลอฮุบิกุม ถ้าพวกเองไม่มีใครบาปกันเลยสักคนหนึ่งไม่มีใครทำผิดกันเลยสักคนหนึ่งอัลลอฮ์เก็บไปหมดแล้ว อ้าวแล้วก็ยังไงต่ออัลลอฮ์ก็จะให้คนจะสร้างคนรุ่นใหม่มา ฟะอัซนะบู แล้วก็จะเป็นคนประเภทที่มาทำบาป แปลกแค่ แล้วไงต่อฟะยัสตัฆฟิรูนัลลอฮ์แล้วคนพวกนี้ก็จะมาขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ แล้วไง ฟะฆอฟะรัลลอฮุละฮุมอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษให้แก่พวกเขา พี่น้องครับ หลายคนงงกับหะดีษนี้เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ทำเพราะอะไรพี่น้องไปดูที่ผมเริ่มต้นไว้ไงถ้าเราเรียนรู้พระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์เราจะเฉลยเรื่องนี้ได้อย่างกระจ่างเลย พี่น้องไปดูในกุรอาน อัลลอฮ์เมตตาไหม เอาแค่บิสมิลลาห์ อัลลอฮ์มีพระนามว่าอัลรอฮ์มานใช่ไหม มีสิฟัตว่า รอห์มะก็คืออะไร อัลลอฮ์มีไว้ซึ่งพระเมตตาและเป็นผู้ประทาน เมตตากอฟูรุนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงให้อภัยอย่างยิ่งยวดอย่างมากมายมหาศาล ปัญหาว่าสิฟัตเหล่านี้ ใครประทานมาใครบอกเราอัลลอฮ์บอกไว้ไหนๆกุรอานและใครเอามาบอกเรา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แล้วถ้าใครไม่บาปเลยสิฟัตนี้จะมีความหมายอะไร มีความหมายอะไรบอกไว้เปล่าประโยชน์ มันก็ไม่มีความหมายอะไรเพราะอะไรเพราะไม่มีใครผิดเลย ไม่มีใครทำบาปเลย มีแต่คนดีล้วน แล้วก็กุรอานตรงนี้จะมีความหมายอะไรมีค่าอะไร นั้นถ้าพวกเองไม่บาปกันเลยนะนบีว่า อัลลอฮ์ก็จะเก็บไปหมดแหละแล้วก็จะไปสร้าง คนหมู่ใหม่มาเพื่อให้มาทำบาปทำแล้วไง สำนึกผิดสำนึกผิดแล้วไงอัลลอฮ์ก็จะให้อภัยโทษ เพราะนั้นอย่าไปหมกมุ่นว่าโอ้ฉันผิดจะ หมกมุ่นแต่ว่าทำไมถึงไม่กลับทำไมถึงไม่แก้ทำไมถึงไม่รับผิดทำไมถึงไม่ขออภัยโทษ ในบุคอรีพี่น้องครับ วัลลอฮิละอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัย ฟิลเยามิ70 มัรเราะห์ ขอสาบานกับอัลลอฮ์เลยฉันนี่แหละ ที่วันวันหนึ่งขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ที่กล่าวอัลลอฮุมมัฆฟิรลีอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิและขอตอบัตต่อพระองค์วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า70 ครั้ง ทำไมเหรอ อายเหรอ เสียเวลาเหรอ ทำเลยพี่น้อง ตราบใดที่ท่านอะไรขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เมื่อนั้น พระเมตตาของพระองค์ก็จะ มีมายังท่าน ไอ้ประเภทแบบไม่สำนึกผิดผิดแล้วตะแบงผิดแล้วดื้อผิดแล้วจะเอาถูก บรรพชนของคนพวกนี้มีอยู่แล้วไปดูสิใครอิบลิส นั่นแหละตะแบงนั่นแหละหัวโจกแห่งคนตะแบงแห่งความตะแบง ผิดแล้วไม่ยอมยังเถียงอีกนะขอลักตานีมินนาร์ขอลักตะฮูมินตีน พระองค์สร้างฉันมาจากไฟ สร้างมันมาจากดินแล้วยังไงจะให้ไฟไปสุญูด เถียงอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรียนพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ จะไม่อิจฉาไม่ริษยา และไม่คิดจะไป ลักขโมยของใคร แต่ถ้ามันผิดไป เราก็รู้จักพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ว่าพระองค์เมตตาและพระองค์ทรงให้อภัยเราจะไม่สิ้นหวังลาตักนะตุมิรเราะห์มะติลลาห์เพราะนั้นซีฟัตนี้ยิ่งใหญ่นะ กุฟรอนกับเราะห์มะห์ หนึ่งเมตตาสองให้อภัย นี่คือ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในหัวใจของคนที่ศรัทธา ไม่สิ้นหวังไม่สิ้นหวังให้มันปะงาบปะงาบเราก็ไม่สิ้นหวัง อย่างน้อยเรามีพระผู้ทรงให้ อภัยพี่น้องคิดดูบางทีบางคนเนี่ยอาจจะเรียนมาแต่เรียนไม่หมด เฮ้ยแต่ฮักกว่าอาดัมเนี่ยมันพี่น้องครับคนบางคนเนี่ยใช่มันไปติดหนี้ติดสินไปมีปัญหากับชาวบ้าน แต่บางคนมันหมดปัญญามันสิ้นเนื้อประดาตัวมันจะเอาที่ไหนไปใช้เขา แต่ใจมันน่ะถ้ามีน่ะมันใช้ไหม มันใช้คนประเภทนี้แม้จะเป็นฮักกว่าอาดัมที่เหลืออัลลอฮ์ใช้ให้ เรียนไปอีก step หนึ่งจะได้รู้ว่าหัวใจเราเนี่ยไม่คิดจะละเมิดหัวใจเราไม่คิดจะโกงหัวใจเราไม่คิดจะอะไรจะเอาเปรียบใครแต่มันสุดปัญญามันสุดกำลังและอายุไขเรามาหมดลงที่เหลือราชการไม่ต้องกลัว ไม่ได้แปลว่าต้องติดไปซะทุกคนต้องติดทุกเรื่องแต่ไอ้ที่ต้องติดคือคนไม่สำนึกผิด นึกออกป่ะเนียดจะโกงเขายันตาย เนียดจะเบี้ยวเขายันตาย แต่สำหรับคนที่ใจสะอาดบริสุทธิ์แม้ว่าหมดปัญญาหมดกำลังที่เหลืออัลลอฮ์รับประกันให้ เพราะพระผู้เป็นเจ้า ทรงยุติธรรม เพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับไอเราเรียนรู้กันมาระดับหนึ่งถ้าว่าเป็นของอะไร ก็แปลว่าไอ้นี่มันมั่วยันตาย แต่ถ้ามันตั้งใจจริงมันพยายามเก็บหอมรอมริบ นะเพื่อที่จะ ชดเชยชดใช้ฮักกว่าอาดัมแม้ว่ามันมาสิ้นชีพซะก่อนมันมาจากไปซะก่อนสบายใจได้เลย คนคนนี้อัลลอฮ์จัดการ ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นการศึกษาพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์พี่น้องครับ บอกได้เลยว่า เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก มันจะปลดเปลื้องความริษยาในใจเรามันจะปลดเปลื้องความละโมบโลภมากในใจเรามันจะปลดเปลื้องอะไรความท้อแท้ความสิ้นหวังความหมดหวัง ท่านจะมีพลังจนนาทีสุดท้าย ท่านจะไม่มีอะไร คำว่าหมดหวัง ผมบอกได้เลยว่า แค่คำคำเดียวนบีสอนเราเนี่ยมันสะดุ้งนะ พลานุภาพนบีบอกว่าเวลาเห็นอะไรแปลกๆอย่าไปท้า ก็แปลว่ากลางค่ำกลางคืนเห็นแล้วอย่าไปท้าเพราะถ้าเราท้าเนี่ย นะไอตัวแมลงวันไอชัยฏอนมันเท่าแมลงวันเนี่ยมันจะฟะซอรกัลบัยต์มันจะใหญ่เท่าอะไร เป็นทวีคูณเท่าบ้านแต่ให้กล่าวคำว่าบิสมิลลาห์ จากไอใหญ่เท่าบ้านนะจะเหลือแค่อะไรแมลงวัน พี่น้องมันแปลว่าอะไร ถ้าคำคำนี้มันไม่มีอะไรซ่อนแฝงอยู่เนี่ยมันจะมาเล็กเท่าแมลงวันได้ยังไงล่ะใช้ตอนที่ว่าใหญ่ไปแล้วเนี่ยยังเหลือหดแค่แมลงวัน เข้าใจเถอะครับอัลรอฮ์มาน พระผู้ทรงเมตตาหนึ่งเชื่อว่าอัลลอฮ์มีแน่นอนสองไม่ได้เชื่อแค่นั้นเชื่อว่าอัลลอฮ์เมตตา และถ้าเราทำซื่อสัตย์กับพระองค์มาตลอด เราจะสิ้นหวังในเมตตาของอัลลอฮ์ได้ไหมไม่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 แล้วถ้าคนที่ยังมั่นใจในความเมตตาของอัลลอฮ์พลังใจมันจะเกิดไหม ความหนักแน่นมันจะเกิดไหม อัลเราะห์มาน อัลเราะห์มาน พระผู้ทรงมีพระเมตตาดังนั้นกุรอานก็อธิบายซึ่งกันและกัน มะยะตะกิลลาฮ์ยะญะอัลละฮุมะคราจะ ใครที่กลัวอัลลอฮ์จริงจังสุดท้ายมีทางออกเสมอ ไม่มีคำว่าตัน นั่นไอ้คนที่คิดฆ่าตัวตายก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยคือคนไม่มีทางออก คิดไปแล้วมันตันไปหมด มันคิดว่ามันไปทางไหนไม่ได้มันก็เลยฆ่าตัวตายแต่สำหรับคนที่เป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธามั่นใจในพระองค์นาทีสุดท้ายของสุดท้ายมีทางออกเสมอ นั่นเหลืออย่างเดียวศึกษาพระนาม และคุณลักษณะของอัลลอฮ์ทำไมนบีถึงบอกว่าถ้าใครอะไรจำ99พระนามได้เข้าสวรรค์ เพราะคนที่จำเนี่ยมันไม่ใช่แค่จำเฉยๆเขาก็ต้องเข้าใจเขาก็ต้องอะไรศึกษาหาความรู้เหมือนกับว่าคนที่กล่าวมันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลลัลลอฮ์ดะคลันญันนะห์ อย่าลืมนะมันมีอีกด้วยคอลิซอนมิลกัลบิ ใครที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างบริสุทธิ์ใจไม่มีเคลือบแฝง สิ่งอื่นใดเนี่ยก็แปลว่าปฏิเสธอิลาห์ทั้งหลายแหละ จะยอมรับจะก้มกราบจะไหว้จะ นับถือแต่เพียงอัลลอฮ์เนี่ยได้เข้าสวรรค์ นั่นไม่ได้เพียงแค่กล่าวเฉยๆข้างในใจมันต้อง พร้อม รับรู้ถึงความหมายอันลึกซึ้งของคำคำนี้ด้วยฉันใดก็ฉันนั้น ฉันใดก็ฉันนั้น การที่เรากล่าว อะไรออกมาเราก็ต้องรู้ และเข้าใจในความหมายถ้อยคำเหล่านั้นเพราะนั้นวันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับว่าไม่เสียหลายหรอกครับ ท่านศึกษาพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์มันจะตอบโจทย์ในชีวิตของท่านได้เกือบทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่อง ไอ้ที่เขาถกเถียงกันหลายๆเรื่องบรรดากลุ่มที่หลงผิดต่างๆนานา ก็มีคำตอบอยู่ในนั้นผมเคยยกตัวอย่างให้หลายๆคนฟัง นะในเชิงลึกเพิ่งจะถึงบางอ้อ พี่น้องเห็นไหมเนี่ยอัลลอฮ์รักทุกๆคนรักผมรักท่านรักอะไรแต่ปัญหาว่าคนหนึ่งได้รับฮิดายะห์อีกคนหนึ่งดอลาละพี่น้องจะตอบคำถามนี้ไง แต่แสดงว่าอัลลอฮ์รักคนกลุ่มนี้เกลียดคนกลุ่มนี้เหรอ หรือว่าเขาสมควรที่จะถูกเกลียด ไปคิดดู เพราะอย่าลืมว่า คำว่ารักก็เป็นซิฟัตของอัลลอฮ์ คำว่าเกลียด มักดูบิอะลัยฮิม กอฎบก็เป็น ลักษณะหนึ่งของอัลลอฮ์เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นซิฟัตฟิอลียะห์ ทั้งหมดเหล่านี้ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะรู้ว่าอ๋อ ไอคนนี้มันสมควรที่อัลลอฮ์จะรักมันเหมาะ เอ้าไอคนนี้ล่ะ ก็มันเหมาะที่อัลลอฮ์จะเกลียดมัน อ้าวแล้วทำไมคนนี้ได้รับทางนำมันสมควรจะได้รับทางนำอัลลอฮ์ก็เลยให้อ้าวแล้วตัวนี้ไม่ให้ก็เพราะมันไม่เอามันไม่สมควรจะได้รับ ศึกษาเราจะเข้าใจก็จะเห็นถึงความอาดาละหรืออาเดนของอัลลอฮ์ความยุติธรรมของพระองค์ วะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลิลอาบีดอัลลอฮ์ไม่อาธรรมใครแม้แต่นิดเดียว และไอ้ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ต้องหลงทางต้อง ฟะลายาลูมันนะอิลลานัฟซะไม่ต้องไปโทษใครโทษตัวเองอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม